สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของลอสแอนเจลิสได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นพร้อมกับเสียงปรบมือในงานประกาศรางวัลแกรมมี่หลังจากรับมือกับภารกิจไฟป่าที่ลุกลามไปทั่วลอสแอนเจลิสเมื่อเดือนที่แล้วที่ได้ทำลายบ้านเรือนโรงเรียนสถานที่ประกอบศาสนกิจและธุรกิจต่างๆโดยทางแกรมมี่นั้นได้ให้ความสำคัญต่อการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่าโดยการถ่ายทอดสดงานประกาศรางวัลแกรมมี่ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นี้จึงได้ถูกนำมาปรับโฉมใหม่เพื่อระดมทุนสนับสนุนการบรรเทาทุกข์จากไฟป่าและช่วยเหลือนักดนตรีที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่าในลอสแอนเจลิสซึ่งบนเว็บไซต์ของงานประกาศรางวัลแกรมมี่จะมีลิงก์สำหรับให้ผู้คนร่วมบริจาคโดยหัวหน้าแผนกดับเพลิงมณฑลลอสแอนเจลิสแอนโทนีมาโลนได้กล่าวบนพรมแดงว่าทีมนักดับเพลิงนั้นไม่สามารถละทิ้งผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือได้และพร้อมที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องผู้คนและทรัพย์สินทั้งหมดอย่างไรก็ตามงานประกาศรางวัลทั้งแกรมมี่และออสการ์จะดำเนินต่อไปตามแผนเดิมในวันที่ สอง กุมภาพันธ์และ สอง มีนาคมตามลำดับหลังจากที่ถูกเลื่อนออกไปเนื่องด้วยลอสแอนเจลิสกำลังเผชิญกับไฟป่าที่รุนแรงอีกทั้งทางด้านของประธานคณะกรรมการมูลนิธิยังได้กล่าวว่าดนตรีมีพลังที่จะเยียวยาปลอบประโลมและทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มเพื่อขยายจิตวิญญาณแห่งความยืดหยุ่นที่กำหนดเมืองลอสแอนเจลิสอันยิ่งใหญ่แห่งนี้อีกด้วย